โกงอย่างเดียว เดือดร้อนกันหมด แค่เลิกโกงกันทุกคน ประชาชนไม่ขายเสียง นักการเมืองไม่คอร์รัปชั่น องค์กรอิสระเที่ยงธรรม รัฐบาลฉับไว โปร่งใสทั้งประเทศ สันติสุขจึงจะมี เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ตั้งแต่ครั้ง ผมยังเป็นพระ แม้จะไม่ใช่นักเทศน์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ก็พอเทศน์ได้เทศน์เป็น ไปตามฐานะ มีคนที่สนใจฟังอยู่บ้าง ในกลุ่มคนแก่คนเฒ่า วัยรุ่นก็ฟังบ้าง สมัยนั้นมันก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วย ตัวเองก็ยังเป็นพระหนุ่มเณรน้อย ก็เริ่มหัดเทศหัดพูด แม้จะพูดไม่เก่ง พูดไม่คล่อง แต่เพราะความที่ยังอยู่ในวัยเดียวกันกับวัยรุ่นหนุ่มสาว มันก็เลยยังพอจะดักทางพวกเขาออก ก็จึงเรียกว่าเป็นนักเทศน์ได้ รูปหนึ่งเหมือนกัน แม้จะไม่มีชื่อเสียงโด่งดังดังกล่าวนั้น เวลาที่มีญาติโยมถามว่า อาจารย์มองเห็นการโกงที่อาจารย์ชอบพูดว่าโกงอย่างเดียว เดือดร้อนกันหมดนี้ พระอาจารย์มองว่าโกงอันไหนที่มันเลวร้ายที่สุด ก็เลยพูดหรือบอกญาติโยม ครั้งที่ตนยังเป็นพระนักเทศน์อยู่นั้นว่า โกงการเลือกตั้ง เป็นอนันตริยกรรมทางการเมือง คือเริ่มไปตั้งแต่การซื้อสิทธิ์ขายเสียง ประชาชนขายเสียงก็เท่ากับ พากันขายชาติ นักการเมืองซื้อเสียงก็เท่ากับ โกงเลือกตั้งไปตั้งแต่แรก ถ้าแค่เริ่มต้นเขาก็ยังโกงได้แล้ว จะหวังอะไรได้ว่า พอเขาเข้าไปมีอำนาจแล้วจะไม่โกง ที่สำคัญมันเป็นการลงทุนไปก่อน ทำไมเขาจะไม่ถอนทุนคืน มันเป็นเรื่องที่ คนมีปัญญาจะต้องเข้าใจได้ การที่ไปอ้างถึง ความยากจน อันนั้นก็เข้าใจ ว่าในเมื่อ มันยากจนมันก็จะต้องดิ้นรนทุกวิถีทาง ลักขโมยปล้นจี้บางทีมันก็ เลี่ยงไม่ได้ การขายเสียงนี่ก็เหมือนกัน พอนักการเมืองเขา เอาเงินมาให้ในตอนที่ ลูกหิวโหย ตัวเอง หนี้สินท่วมหัว ทำไมมันจะไม่รับ แบบเนี้ยก็เข้าใจได้ แต่ ถ้าตอบแบบตรงไปตรงมามันก็ต้องตอบว่า ในทางการเมืองเรื่องนี้แหละ เป็นบาปมหันต์เป็นอนันตริยกรรมของการเมือง เพราะการขายเสียงเท่ากับขายชาติ การอนุญาตให้คนซื้อเสียงเข้าไปมีอำนาจ มันก็เท่ากับ เรายินยอม ให้เขา เข้าไปโกงบ้านโกงเมือง โกงตัวเองโกงลูกหลานของตัวเอง อย่างน่า สลดหดหู่ที่สุด นี่ก็ตอบญาติโยมไปอย่างนี้ มาตั้งแต่ครั้ง ยังเป็นเณรเป็นพระ สึกออกมาเป็นฆราวาสเวลามีใคร ถาม อย่าง บางที ก็มีคนมาขอจดชื่อไป แล้วบอกว่า หลังเลือกตั้ง จะเอา เงินซื้อเสียงมาให้ พอตอบกับเขาไปว่า ผม ขอไม่รับ อย่างนี้ โดยที่ไม่ได้ไปตำหนิไปว่าอะไรเขาเพราะตอนนี้สึกออกมาเป็นฆราวาสแล้วจะพูดอะไรไปก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะ พูดกับคนที่มีความสัมพันธ์กัน ในหมู่บ้านชุมชน พอเขาเห็นว่าไม่รับ ตอนหลังมาบางที นั่งสนทนาคุยกัน เขาก็จะถามว่า ทำไมอาจารย์จึงไม่รับ ทั้งที่คนทั้งหมู่บ้านเขาก็รับกันหมด ก็จะบอกกับเขาอย่างนี้เหมือนกัน หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใคร มาซื้อเสียงอีก เป็นสิบสิบปี เว้นแต่ปีนี้เริ่มกลับมาคนสองคนเหมือนกัน นี่คือ คำตอบ ที่ตอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นบาปหนาสาหัส เป็นอนันตริยกรรมในทางการเมือง เพราะ มันคือการ ทำลายอนาคตของตัวเองและอนาคตของลูกหลาน ซึ่งตัวเองและลูกหลานนั่นแหละคือประชาชนคือชาติ มันอันเดียวกัน เวลา มีใครบางคนเขาบอกว่าประชาชนคือชาติ แล้วไป พูดกันว่านั่นเป็นวาทกรรม มันก็ เป็นแค่ ความขัดแย้ง ความแตกสามัคคี แล้วก็หาทางที่จะโจมตีด่ากันไปเฉยๆ แต่ความจริงที่มีคนพูดว่าประชาชนคือชาติ อันนั้นแหละถูกที่สุด ส่วนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มารวมกัน อันนั้นคือสถาบันของชาติ แต่ ตัวชาติจริงๆ ความหมายแท้มันก็คือประชาชน และประชาชนก็คือใคร ก็ตนเองและลูกหลานของตนเองนั่นแหละคือชาติ ทีนี้เมื่อ ตัวเองไปขายตัวเสียแล้ว มีใคร มาซื้อเสียงก็ยอมขายเสียงไปเสียแล้ว มันก็คือการขายชาตินั่นเอง มันก็อันเดียวกัน นี่ก็ได้พูดมาอย่างนั้นตลอดมา แล้วทีนี้พอมันโกงมันก็ต้องเดือดร้อนกัน อย่างโกงเลือกตั้งนี่เห็นไหมตอนนี้กำลังเห็นกันอยู่ บางทีดีไม่ดีการโกงครั้งนี้ นอกจากที่ นักการเมืองจะเป็นนักการเมือง คือโกงด้วยการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันมาแต่เดิมแล้ว ตอนนี้ พอมันมีข่าวมีเงื่อนงำความ ไม่โปร่งใส มองไปทางไหนก็มีแต่เรื่องเคลือบแคลง เป็นเรื่อง ที่ชวนให้หวาดระแวงไปหมดของกกต.ซึ่งเป็นกรรมการ ผู้กำกับกติกา มันก็ทำให้ประชาชนอดคิดไม่ได้ว่า อ้าวแบบนี้หรือว่ากรรมการนั่นแหละเป็นคนโกงเองเข้าไปอีกใช่ไหม ถ้ามันถึงขั้นนี้มันก็คือการ ล้มเหลวของการเลือกตั้งไปแล้ว จนทำให้ กระแสของการ พูดกันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คงจะเป็นโมฆะ มันก็จึงเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด สุดท้ายมันก็เดือดร้อนกันไปทั้งแผ่นดิน ตัวกรรมการผู้ ถ้าเกิดโกงนะ <laughs> ถ้าโกงเองก็เดือดร้อนเอง นักการเมืองที่ซื้อเสียงไปแล้ว ก็เดือดร้อนเพราะว่า จะถูกรับรองให้เป็นสสหรือไม่มันก็ไม่แน่ไปแล้ว ก็คือเดือดร้อนไปหมด คนที่แพ้ การเลือกตั้งก็อาจ จะไม่ได้แพ้ ไปตามความจริงแต่แพ้เพราะถูกโกงแบบนี้ก็เดือดร้อนอีกเหมือนกัน ส่วนประชาชนก็เดือดร้อนเสียเวลา ไปเลือกตั้งแล้วก็ ไม่ ได้ประโยชน์อะไร คือแทนที่จะได้รัฐบาลใหม่เร็วๆจะได้มาแก้ปัญหาที่มัน หมักหมมสั่งสมสะสมเอาไว้มากมาย ให้เร็วๆก็ยังไม่ได้สักที นี่ก็เลยเดือดร้อนกันไปทั้งแผ่นดิน ก็โกงอย่างเดียวนี่แหละมันเดือดร้อนกันทั้งหมด ทางแก้ไขมันก็แค่ เลิกโกงกันทุกคน คือประชาชนทุกคนจะต้อง รู้สึกตัวว่าเราจะต้อง ไม่โกงแล้วก็อย่าไปปล่อยหรืออนุญาตให้ใครโกง ประชาชนก็ไม่ซื้อเสียงไม่ขายเสียง นักการเมืองก็เลิกคอร์รัปชันก็ต้องเริ่มไปตั้งแต่เลิกซื้อเสียงนั่นแหละเพราะซื้อเสียงมันก็คือการคอร์รัปชัน ตั้งต้นไปแล้วคือเป็นการคอร์รัปชันแรกของนักการเมือง เมื่อคอร์รัปชันแรกได้2 3 4 5 6 7 8 9 10หรือร้อยพันหมื่นแสนข้างหลังมันจะไม่คอร์รัปชันได้อย่างไร มันก็ต้องคอร์รัปชันกันตามมา ดังนั้นก็จึงเป็นอันว่า เรื่องการโกงนี่มันต้องเลิกกันให้หมดทุกคนบนแผ่นดิน องค์กรอิสระจะต้องเที่ยงธรรม ตราบที่การโกงมันยังไม่หมดไป จำเป็นจะต้องใช้องค์กรอิสระ มา ตัดสินหรือ มา จับเอาคนโกงมาลงโทษให้ได้ ก็จะต้องเที่ยงธรรม คือจะต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องการโกงนี้ ถ้าเห็นว่าคนมีอำนาจโกงเองอันเนี้ยมันก็คือเป็นหน้าที่ขององค์กรอิสระ จะต้องหาทางเอาคนมีอำนาจที่โกงนั้น มาลงโทษให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ประชาชนก็หมดที่พึ่ง เพราะที่พึ่งของประชาชนก็ ต้องการ องค์กรอิสระนี่แหละเพราะนั้น หลายคน พอเห็นองค์กรอิสระเริ่ม ไม่เที่ยงธรรม ก็พูดกันว่า องค์กรนั้นมีไว้ทำไมองค์กรนี้มีไว้ทำไมกันไปต่างๆนานา อันนั้นที่พูดกันก็เพราะว่า มันผิดหวัง <laughs> มันเห็นว่าไม่เที่ยงธรรมไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร อย่างสตง.ซึ่งเป็นคนตรวจสอบคนอื่นเรื่อง ทุจริตคอร์รัปชัน พอตึกสตง.ถล่มทั้งที่มันไม่ควรถล่ม แผ่นดินไหวมันก็อยู่ไกลเหลือเกิน แล้วไอ้ที่ ตึกสูงๆที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวเขาก็ยังตั้งอยู่ได้ แล้วไกลมาถึงขนาด ตึกสตง.นี่ แล้วมันถล่มลงได้อย่างไร ทั้งในทางวิทยาศาสตร์ทั้งในทางความรู้สึกของประชาชนมันก็ อดตั้งข้อสงสัยว่าไม่ได้ อดตั้งข้อสงสัยไม่ได้ว่า มันน่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชันกัน ในการสร้างแน่ๆ จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนการสอบสวนก็ ไม่รู้ว่าใครจะต้องเป็นคนไป ตรวจสอบสตง.ในเมื่อสตง.เป็นผู้ตรวจสอบคนอื่น อย่างนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับการออกแบบ <laughs> การบริหารประเทศ ที่มันจะต้องมีผู้ถ่วงดุลกันและกัน ก็เป็นหน้าที่ของรัฐสภา ที่จะต้องหาคนเข้าไป พิจารณาแก้ไข ทั้งรัฐธรรมนูญทั้งกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมความก็คือกติกาทั้งหมด แน่ๆมันถึงจะแก้ไขได้ เนี่ย ถ้าองค์กรอิสระเที่ยงธรรมบางทีก็จะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ มากกว่านี้ แต่ที่ปรากฏ ก็ เป็นอย่างที่เห็นอย่างกกต.ก็เป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งเหมือนกัน มันก็ ล่ม สลายหรือว่า ล้มละลาย ทางความเชื่อถือไปในคราวนี้ นี่ก็เพราะโกงอย่างเดียว ทีนี้ถ้าไม่โกงก็ได้จริงๆรัฐบาลก็จะฉับไว คือการแก้ไขปัญหาต่างๆมันก็จะต้องทันท่วงที ยิ่งยุคนี้โลกทั้งโลกกำลังป่วนปั่น สงครามโลกครั้งที่3ก็กำลังจะเกิดหรือไม่ก็ สำหรับคนที่ติดตามข่าวสาร ข่าว รอบโลก คือ เรา เอาใจใส่เรื่องข่าวต่างประเทศบ้าง ก็จะเห็นอยู่ว่า มัน น่าหวาดเสียวที่จะเกิดสงครามโลก ครั้งที่3ขึ้นมาเร็วๆนี้ นี่ก็ จะมาซ้ำเติมกับ ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคม ที่มันหมักหมม สั่งสมสะสมกันมาอย่างยาวนานและมากมายนี้ ได้อย่างไร เราก็ จำเป็นจะต้องได้รัฐบาลที่บริหารจัดการได้อย่างฉับไวทันท่วงที และ ถูกทิศถูกทาง นี่มันก็ จำเป็นอย่างนี้ คือ ต้องโปร่งใสกันทั้งประเทศ เริ่มไปตั้งแต่ประชาชน ไม่ รับเงินซื้อเสียง หรือถ้ารับมา ก็แบบที่ ใช้สำนวนกันว่า รับเงินหมากาเบอร์อื่น <laughs> มันก็ต้องทำให้ได้ ก็ตรงนี้แหละที่ ผู้รู้ทั้งหลายเขาตกใจเรื่อง โค้ดคอมพิวเตอร์ที่ไปอยู่ บนบัตรเลือกตั้ง เพราะถ้า มันอยู่อย่างนั้นได้ แม้คราวนี้อาจจะไม่ได้ทำหรือ ทำไปแล้วก็ต้องพิสูจน์กันไป แต่การไปมีโค้ด คอมพิวเตอร์ ไปมีรหัสอิเล็กทรอนิกส์ อยู่บนบัตรเลือกตั้งที่ประชาชนเอาไป การลงคะแนนนี้ ผู้รู้ คอมพิวเตอร์ โปรแกรมเมอร์ คนเขียน coding เป็นทำไมจะไม่รู้ว่า นั่นมันจะเป็นช่องทางให้ล้วงความลับประชาชนได้อย่างง่ายดาย รหัส ยิ่งยังถอดไม่ได้ก็ยิ่งน่ากังวล เพราะมันอาจจะ ไปลิงก์กับ coding โจรกรรมก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้น มัน จึงแทบจะไม่ต้องไปถามว่า บาร์โค้ด QR code นั้น มันไปลิงก์กับสิ่งใด มัน tracking ไป matching สิ่งใด ยังไม่ต้องไป ถามหาตรงนั้นเลย แค่มันมีอยู่บนบัตรเลือกตั้งมันก็ gaslight ประชาชนแล้ว มันเป็นการปั่นหัวให้ประชาชนวิตกกังวล มันเป็นการ ข่มขืนฝืน ใจประชาชนให้ จะต้องไปเลือกโดยความหวาดระแวง เนี่ยเพราะฉะนั้น เพียงแค่ ไปมีรหัสอิเล็กทรอนิกส์หรือ coding บน บัตรเลือกตั้ง มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าผู้จัดการเลือกตั้งนั้น ไม่รู้อะไรเลย อันนี้คือพูดในมุมที่ว่า ไม่ได้มีเจตนาจะ ฉ้อฉลทุจริต มันก็แบบเด็กไร้เดียงสาที่ไม่รู้พิษสงของไม้ขีดไฟนั่นเอง แต่ทีนี้ถ้าเกิด ทำลงไปด้วยความฉ้อฉลทุจริต อันเนี้ยความผิดก็ยิ่งร้ายแรงมาก เนี่ยประชาชนทุกคนเราจะต้องเข้าใจให้ชัดเจนอย่างนี้ แล้ว เรียกหาร่ำหาอย่างเดียวกันทั้งประเทศก็คือ หาความโปร่งใสให้ได้ เราไม่ควรที่จะต้อง ไปแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ว่า ถ้าฝั่งนี้ดีฝั่งนั้นชั่วอย่างนั้นอย่าไปมอง เพราะมันก็ คงชั่วมีดีมากด้วยกันทั้งนั้นแหละ หรือบางทีก็อาจจะ ชั่วมากแต่ก็ยังมีดีอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน คือไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหน เราจะต้อง ช่วยกัน ตรวจสอบเขาว่า เขามีชั่วหรือไม่ ถ้าอันไหนชั่วเราก็ พากัน โจมตี <laughs> หรือ ขัดขวางคัดค้าน ให้เขาได้รู้สึกละอายใจ ไม่ใช่ว่าชั่วแค่ไหนก็ยังไปเข้าข้างเขาอยู่ แบบเนี้ย คนโง่เขลาเบาปัญญาคน งี่เง่า งมงายมันก็จะกลายเป็นเราประชาชนไปเอง ซึ่งมันจะยิ่งน่าสลดหดหู่น่าเศร้าใจ เราประชาชน จะต้องไม่ไป เข้าข้างอย่างงมงายกับนักการเมืองไม่ว่าฝั่งไหน เรา ทั้งอนุรักษ์ทั้งเสรีจะต้องมีจุดร่วมตรงกัน และจุดร่วมตรงกันอย่างหนึ่งที่เราควรจะมี ได้ง่ายๆก็คือ เราจะต้อง ต่อต้านขัดขวาง การทุจริตคอร์รัปชันหรือการโกงไปให้หมด ซึ่งประชาชนจะ มีความ องอาจ <laughs> สามารถที่จะ ยืนหยัดว่าเราไม่เอาการโกงได้ เบื้องต้นประชาชนทุกคนก็ต้องไม่โกงก่อน ก็คือ เราจะต้องไม่ขายเสียง หรือมองเห็นว่าการขายเสียงคือการขายชาติ เวลารับเงินที่สสหรือ ผู้สมัคร จะระดับใดก็ตามจะสจสอบตใดๆ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเขาเอาเงินมาซื้อเสียงเรา เราจะต้องรู้สึกสลดหดหู่หัวใจ ว่า ถ้าเรารับเงินเขาแล้วยิ่งไปเลือกเขาอีก แบบนี้มันคือ เรา สมรู้ร่วมคิดกันที่จะ ทำลายชาติบ้านเมือง ซึ่งเป็นชาติบ้านเมืองของตัวเอง เป็นอนาคตของลูกหลานเหลนเท่ากับเป็นการปล้นลูกหลาน รังแกลูกหลานเหลนไป ก็ถ้าเราเข้าใจกันอย่างนี้แล้ว เราก็แค่ เบื้องต้นก็คืออย่าขายเสียง หรือถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเขาเอามาให้ คนอื่นเขาก็รับ ถ้าแบบนี้ก็แค่ ตั้งใจเอาไว้ด้วยกันทุกคน ก็คือ รับเงินหมาแล้วก็กาเบอร์อื่น แล้วก็ขอบคุณคนที่ออกมา ต่อต้านขัดขวางการมี โค้ดบนบัตรเลือกตั้ง มีรหัสอิเล็กทรอนิกส์บนบัตรเลือกตั้ง เพราะถ้ามีแล้ว เราจะไม่สามารถ กา เบอร์อื่นได้ รับเงินหมามาก็จะต้องกาให้หมา <laughs> เพราะว่าหมาก็จะไปรู้ ความลับได้ว่าเราเลือกใคร เพราะฉะนั้นคนที่ออกมาต่อต้าน โค้ดหรือรหัส อิเล็กทรอนิกส์ โค้ดคอมพิวเตอร์หรือรหัสอิเล็กทรอนิกส์บนบัตรเลือกตั้งนี้ เราต้องถือว่าคนกลุ่มนี้ จะเป็นผู้ที่ช่วยกัน ปกป้อง สิทธิอิสระเสรีภาพของประชาชนซึ่งเป็น อำนาจสูงสุดเอาไว้ให้กับลูกหลานเหลนต่อไป คนชุดนี้จะเป็นบุคคลที่จะอยู่ในประวัติศาสตร์ว่า ช่วย กันปกปัก รักษาอำนาจของลูกหลานเหลนเอาไว้ให้ลูกหลานเหลนได้ แม้จะยังอยู่ในท่ามกลางของการโกงทั้งแผ่นดินก็ตาม ก็สรุปว่า โกงอย่างเดียว เดือดร้อนกันหมด ถ้าไม่อยากเดือดร้อน ก็เลิกโกงกันทุกคน ประชาชน ไม่ขายเสียงนักการเมืองไม่คอร์รัปชัน องค์กรอิสระเที่ยงธรรมรัฐบาลฉับไว โปร่งใสกันทั้งประเทศ แล้วสันติสุขก็จึงจะมาบังเกิดกับเราและลูกหลานเหลนของเรานะครับ